เดี๋ยว
ขายตามร้านตาม
สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวจะพาท่านมา พบกับ ครอบครัวหนึ่งที่ ทำอาชีพเย็บ กระเป๋าหนังเย็บ กระเป๋า ตัง เข็มขัดอะไรพวกนี้นะฮะเป็นผู้ที่ เป็นผู้พิการทางขาเนาะแล้วก็ ก็มาอยู่ที่บารกรรมบ้านบารกรรมแห่งนี้ เดี๋ยว ผมก็ยังไม่รู้จักประวัติเขาว่ามาไงไปไงก็จะรู้พร้อมกับท่านผู้ชมในการบันทึก YouTube ในครั้งนี้ ก็ต้องขออนุญาตสัมภาษณ์ ช่างเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับช่างครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่างช่างอะไรครับเนี่ย
ตั้งปีครับผม
ช่างปี
ครับ
ช่างปีนี่เป็นคนคน
คนร้อยเอ็ดครับ
อ๋อคนร้อยเอ็ด
ครับผม
แล้วก็แฟนอ่ะ
เป็นคนพิโลกครับ
แฟนคนพิโลกเลยแต่มาอยู่บารกรรมจริงๆพิโลกเนี่ยบ้านอะไรครับ
ใช่ครับ
คนบ้านแตงหนามค่ะ
อ๋อบ้านแตงหนาม อ๋อแล้วแล้ว เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่กำเนิดหรือว่ายังไงครับเป็นเป็นพูดถึงพิการเนี่ย
ครับ ครับผม
อ๋อ เออช่างอะไรเมื่อกี้ผมลืมอีกแล้ว
ชักปีครับ
ช่างปีอ่าโอเคช่างปีเนี่ยเป็นคนพิการมาตั้งแต่กำเนิดบ้านอยู่ร้อยเอ็ด
ครับผม
ร้อยเอ็ดก็เป็นคนอีสานแล้ว จับพลัดจับผลูยังไงถึงมาเรียนวิชาชีพการเย็บ เป๋า หนังเนี่ย
พอดีรถ เกิด อุบัติเหตุเลยเข้าโรงพยาบาลครับพอดีมาเจอหมอ
อ๋อ ก็ก็พิการอยู่แล้วเนี่ยยังจะไปเจออุบัติเหตุอีกเหรอ โอ้โหคุณนี่สู้ชีวิตน่าดูเลยอ่าไปไปพบคุณหมอเราไปไงครับ
<laughs> ครับ เขาบอกว่าเพื่อนเขามีผู้รู้จักกับคนทำกระเป๋าครับ
อ๋อ
เขาก็เลยให้มา ฝึกทำ
อ๋อ เอออ่าเนี้ยช่างปีก็ได้ได้รู้จักกับหมอหมอก็แนะนำให้ไป
ครับชื่อชื่อหมอแอวครับ
อ๋อหมอแอลเป็นผู้มีพระคุณ
อยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อที่เพชรบูรณ์เขามีพระคุณเราแนะนำให้เรา
ครับ
ต่อยอด
ใช่ครับ
ส่งให้เราต่อยอดไปก็ไปรู้จักเพื่อนเขา
ครับผม
พาไปแล้วไปไง
ก็มาเป็นเด็กทากาวให้เขาครับเริ่มแรก
อ๋อเด็กทากาว ทุกคนเข้าไปกิจไปเรียนรู้อะไรก็ต้องเริ่มตั้งแต่
ทากาวอะ
ทากาวแล้วก็
พับหนังให้เขา
อ๋อพับหนัง แล้วก็
จะได้มีโอกาสได้ออกแบบเขามั่ง
อ๋อ
ก็ได้เป็นหัวหน้าคุมงาน
ใช้เวลานานไหมกว่าเขาจะให้ไว้ใจเรานะ
ก็ก็นานครับก็หลายปี
หลายปีเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ
หลายปี
แล้วช่างปีนี่อยู่ร้อยเอ็ดนี่เอ่อมีพี่น้องมี
มีพี่น้องสามคน
พ่อแม่ พี่พ่อพี่น้องสามคน
ครับ
ครับ
ก็พ่อกับแม่ก็อยู่ครบ ก็อยู่ครับก็อยู่
อ๋อ พ่อแม่ ยังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
อ๋อเออแล้วก็พี่น้องต่างคนก็ต่างมีครอบครัวก็แยกย้ายกันไป
ครับผม
เราเราเราเข้ามากรุงเทพหรือหรือว่ามาอยู่เพชรบูรณ์ตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะ
อยู่เพชรบูรณ์ครับ
อ๋อมาทำอะไรอยู่ที่นั่นครับ
ก็มาเป็นตอนนั้นเป็นช่างซ่อมรถ
อ๋อไปช่างซ่อมรถยนต์ด้วย
ครับผม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะสิบ น่าจะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าหรือประมาณยี่สิบนี่แหละมั้ง
โอ้
ช่วงที่อยู่เพชรบูรณ์น่าจะประมาณยี่สิบเพราะว่าผมเข้ามากรุงเทพประมาณยี่สิบสาม
อ๋อ โอ้โหเป็นช่าง ยี่สิบก็เป็นเด็กอู่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่สิบ
ก็สิบเจ็ด สิบหกสิบเจ็ดครับ
สิบหกสิบเจ็ด
ครับผม ก็มาเป็นเด็กอู่อยู่ประมาณสองสามปี
อืม ก็ทำได้เยอะแล้วสิเนี่ย
ครับก็ประกอบเครื่องได้ผ่าเครื่องได้นะครับ
โอ้โหเป็นคนสู้ชีวิตน่าดูเลยในในบ้านมีคนพิการอย่างนี้กี่คนอ่ะ
มีผมคนเดียวเลยครับ
อ๋อ ที่ที่ที่เราเป็นอย่างนี้พ่อแม่เขาเล่าให้ฟังไหมว่าเพราะเขาไปกินอะไรหรือว่าอุบัติเหตุหรือหกล้มอะไร
อืมที่เห็นเขาบอกว่าฉีดยานะ
อ๋อ
ไม่สบายเลยฉีดยา
หมอหมอหมอพื้นบ้าน
ครับ
เป็นหมอชาวบ้านหรือหมอไอ้สาธารณสุขอะไรเงี้ยนะก็ฉีดยาให้
คือตาเป็นหมอเถื่อนครับ
อ๋อเป็นเป็นหมอกระเป๋า
เป็นหมอกระเป๋า
หิ้วกระพายกระเป๋า <laughs> เรียกหมอกระเป๋าอ๋อก็ก็ฉีดมาก็เลยเป็นอย่างนี้ครับหลังจากที่อยู่อู่เราก็เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ ก็เกิดอุบัติเหตุขี่ซ้อนมอไซค์เขา
อ๋อ อ๋อซ้อนมอเตอร์ไซค์ คิดอยู่นานไหมก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพช่าง
ก็
ช่างซ่อมช่างซ่อมรถยนต์แล้วก็มา
ก็ช่วงนั้นก็คือคิดว่ามา ช่วงที่พักพักฟื้นนะเนาะ
ก็ลอง อ๋ออยู่ช่วงพักฟื้น
ครับพักฟื้นก็เออลองไปทำดู ก็ทำจนป่านนี้แหละครับ ก็ไม่ได้กลับอาชีพเก่า
อืม แล้วเราเราเดินได้ลุกได้อะไรมากแค่ไหน
ได้ครับถือไม้เท้าเดินได้
เอาลองลองลุกให้ผมดูหน่อยนี่
ก็ถ้ามีไม้เท้าถ้าอย่างนี้ก็ลุกไม่ได้ครับ
เดี๋ยว ลองลุกลุกเกาะเก้าอี้เกาะโต๊ะเกาะจักรได้ไหม
ได้นี่เย็บจักรเย็บอะไรได้หมด
เออ อ๋อลุกได้ทำอย่างนี้ก็ซ่อมได้เลย
ได้ครับ
อ๋อ
เย็บจักรได้
อ๋อ เย็บจักรได้อะไรได้หมด ตั้งปีนี้ก็ มาเริ่มเริ่มมาอยู่เย็บ เย็บหนังครั้งแรกเป็นหนังอะไรอะ
เป็นหนังงัวครับ
อ๋อที่อยู่โรงงานเขาเขาเป็นโรงงานไหม
จะเป็นโรงงานครับ
อ๋อ
โรงงาน
ใช้เวลา นานไหมหลายปี
ก็หลายปีครับกว่าจะได้
ครับแล้วก็จะจะได้ลงลงมือเย็บเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห ปัจจุบันนี้เท่าไหร่นะสี่สิบกว่า
ห้าสิบแล้วครับ
ห้าสิบปี
ครับ
ยังยังแลดูหนุ่มแน่นอยู่เลย
ห้าสิบครับ
ครับแล้วก็ ก็งานงานเย็บกระเป๋านี่ก็ ถือว่ามีฝีมือครับเพราะว่าผมเองได้ ได้ซื้อกระเป๋ากระตังมาใช้อยู่เนี่ยกระเป๋าหนังจระเข้อันนี้คือหนังจระเข้เหรอ
อันนี้คือหนังงัวครับ
เนี่ยเนี่ยที่ผมใช้อยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับหนังจระเข้
เนี่ยนะ
ครับผมก็ทำได้ครับจระเข้ปลากระเบนทำได้หมดครับ
อ๋อ อ๋อ เอาเราเราเราที่ที่ ที่ทำเย็บจักรหนังเนี่ย ประสบการณ์มากี่ปีแล้ว
โอ้ก็น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบปี
ครับผม
แล้วไปไงมาไงถึงมามาอยู่พิษณุโลก
จะแฟนเป็นคนที่นี่ครับก็เลยเออลองมาหากินที่
แฟนก็เป็นช่างเย็บเหมือนกัน
ก็เป็นลูกมือนะฮะ
อ๋อ ก็เลยมามาอยู่
ครับผมก็ลองมา ลองลองมาใช้ชีวิตดู
อ๋อ
ก็สอง
พอพอมาอยู่พิโลกเนี่ยแล้วเรา มีมียังไงไปยังไงมาไงถึงมาอยู่ที่บารกรรมเนี่ย
อ๋อพอดีเจอพรรคพวกก็ชวนมาครับก็มีบ้านเช่า
มีบ้านเช่าให้
เจอ ครับมีบ้านเช่าก็เลยมาเช่าที่นี่
ก็ไปอยู่ในเมืองมันไม่ ใกล้ใกล้งานมากกว่าเหรอ
มันชอบเงียบๆอะครับ
อ๋อชอบเงียบๆแล้วก็เลยแล้วมาอยู่นี่ได้นานยังครับ
ก็น่าจะประมาณ
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนนะ
สี่ห้าเดือนช่างปีนะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็เป็นคนสู้ชีวิต เป็นทั้งช่างซ่อมรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์
ทั้งสองอย่างเลยครับ
สองอย่างเลยแล้วก็
เนี่ยค่ะเพิ่งเสร็จวันนี้ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเข็มทิศมาเป็นช่างเย็บกระเป๋าหนัง เย็บกระเป๋านี่ไม่ใช่ง่ายๆ <laughs> ผมดูแล้วเพราะ
เนี่ยค่ะ นี่ของ
ครับอันนี้เป็นกระเป๋า
เป็นคาดเอว
เข้าเอวอ๋อร้อยเข็มขัด
ใส่ทองโทรศัพท์
อันนี้อันนี้ก็คือร้อยโทรศัพท์ไอ้
เข็มขัด
ร้อยเข็มขัด
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะใส่สัมภาระไปนี่โทรศัพท์
ใส่โทรศัพท์ แล้วก็ใส่ไฟชงไฟแช็กก็ว่าไปค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ไปเอาไปให้พี่ชาย
ค่ะพี่ชายสัก
เป็นของขวัญพี่ชายหรือว่าพี่ชายซื้อ
พี่ชายซื้อค่ะ
<laughs> หรือว่าของขวัญให้พี่ชาย
<laughs>
โอเคโอ้โหสวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ฮะ
เสร็จใหม่ๆเลย
สวยงามมาก เดี๋ยวผม
นี่แหม่มค่ะ
คุณแหม่ม คุณแหม่มก็ ก็เป็นช่างเย็บ
เปล่าค่ะหนูจะเป็นลูกมือตัดหนังตัดผ้าให้
หนังเหมือนกัน ที่ที่ไปเจอโรงงานไปเจอกับคุณปีเนี่ยนะ
อันนี้หนูอยู่คนละโรงงานกันค่ะ
อ๋อ
มาเจอกัน
โอ้แต่แต่ก็ถือว่าบุพเพสันนิวาสอยู่คนละโรงงานแท้ๆ
จ้ะ
สวยครับงานนี้แล้วก็ทนมากเลย ถ้าถ้าบอกให้ท่านผู้ชมสนใจ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้จะอยู่พันกว่าค่ะ
พัน
พันหน่อย
พันหน่อยพันสามพันห้าอะไรเงี้ยเหรออ๋อท่านผู้ชมเป็นกระเป๋าหนังจระเข้
ๆจ้ะ
เพราะว่ามันเหมือนกระเป๋าตังค์
เป็นโซนท้องค่ะ
มันเหมือนกระเป๋าตังค์ผมเมื่อกี้
โซนท้อง
<laughs> วะ
เป็นโซนท้อง จระเข้โซนท้อง
เหรออ๋อส่วนส่วนท้องของจระเข้
ค่ะ โซนท้องใช่ค่ะ
อ๋อ คุณแหม่มบอกเป็นส่วนท้องครับท่านผู้ชม ช่างปีกำลังทำอยู่นี่เป็นกระเป๋างัว
ครับเป็นหนังกระเป๋าหนังงัวครับ
หนังงัวเป็นเป็นงัวไทยหรืองัวต่างประเทศ
งัวนอกครับตัวนี้น่าจะเป็น
อ๋องัวนอกนะครับ ครับท่านผู้ชมนี่ช่างปีเขากำลังประกอบ กระเป๋า เป็นกระเป๋าสะพายเนาะ
ครับ
กระเป๋าสะพายเป็นหนังงัวเป็นพวกงัวบามันหรืออะไรเนี่ยอินดูบามันบาซินอะไรนี่แหละครับ ส่วนคุณแหม่มเขาก็ทำ กระเป๋า ใส่โทรศัพท์แล้วก็ใส่อุปกรณ์ใส่เครื่องมือเครื่องไม้ได้หลายอย่างครับด้านข้าง ราคาไม่แพงครับทนมาก ผมก็ใช้อยู่นะครับใช้จากช่างนี่แหละพอดี เอ่อมีเสียเอเข้าไปให้ก็เลยอุดหนุนตอนนี้กำลังเข้าลูกเหรอ
ครับเย็บเป็นใบก็คือกลับ
อ๋อ
กลับออกมาเป็นใบครับ
พูดถึงว่าถ้าเกิดว่าคนที่ดู คลิปอยู่นี่อยากจะติดต่อหรือว่าสอบถามเรื่องการเย็บเนี่ยอยากจะสั่งทาง ทางโทรศัพท์อย่างเราจะติดต่อได้ยังไงมีเบอร์โทรไหม
ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของ
เบอร์มีเบอร์อะไรครับ
คุณแหม่มได้ครับ
เบอร์คุณแหม่มมาเบอร์คุณแหม่ม
ศูนย์หกสี่
คุณแหม่ม ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง
เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง โทรติดต่อสอบถามจะเอาแบบไหนหรือว่าพูดคุยก่อนได้
ครับได้ทุกแบบทุกทรง
ว่า
รายละเอียดได้ค่ะ
รายละเอียดคือยังไงก็
หรือจะสั่งเป็นงาน
สั่งได้ค่ะรูปแบบทุกรูปแบบ
แล้วเราเราก็ส่งเสร็จแล้วส่งออนไลน์ให้ถ้าโอนเงินเข้ามา
ครับ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวถ้าโอนเงินไงก็ติดต่อกันเอาเอง
ใช่
นะครับ <laughs> ครับก็ทำได้มีอะไรบ้างครับ
ได้ทุกอย่างค่ะ
ทำได้ทุกรูปแบบครับ
มีอะไรมามีเข็มเข็มขัด
เว้น ยกเว้นรองเท้า
เข็มขัดมีกระเป๋า
กระเป๋ารองเท้า
ครับ รองรองเท้าไม่
จ้ะได้รองเท้า
รองเท้า
ได้ทำ
ไม่ค่ะรองเท้าไม่
รองเท้าไม่ เข็มขัดกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าตังค์
ค่ะ
ครับผม
กระเป๋าคาดเอว
เป็นซองโทรศัพท์
อ๋อซองโทรศัพท์ก็ได้ซองโทรศัพท์อย่างเดียวที่ไม่ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยนะ
ค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะมีหลากหลายรูปแบบครับ
อันนี้อันนี้เป็นแบบเอ่อก็แบบนอนแบบกระเป๋ายาวเนาะ
ใช่นี่เป็นซองเอาโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ก็
แบบกระเป๋ายาว เอ่อโอเค ครับก็ตามเบอร์โทรนี้นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่
ครับขอบคุณมากครับ
สนใจอยากจะช่วย ช่างปีหรือว่าคุณแหม่มนะครับที่บ้านบารกรรม ก็ตรงมาถ้ามาจากพิษณุโลก ถ้ามาจากพิษณุโลกมาถึงหน้าโรงเรียนบ่อวิทย์ก็แยกซ้ายเข้าซอยถนนชุมชนหัวถนนนะครับวิ่งตรงมาก็จะมาเจอ โรงเรียนบางระกำ หรือว่าโรงเรียนบก แล้วก็วิ่งเลยหลังโรงเรียนมา ก็จะมีทางแยกซ้ายแยกแรกเนาะ
สอบถามก่อนได้ครับ
แยกซ้ายแยกแรกแล้วก็ แล้วก็เข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีก
บ้านเรา
เอ่อเข้ามา จะอยู่กลางทุ่งอยู่คล้ายๆเหมือนอยู่กลางทุ่งอะไรหรืออยู่ริมคลองเอ่อ
เป็น
พูดถึงว่าเวลาเราทำเนี่ย ต่อลูกเนี่ย ใช้เวลานานไหม
ก็เป็นวันนะครับ
เหรอ
ครับผม
วันหนึ่งได้กี่ลูกอ่ะ
มันก็ตีเฉลี่ยเป็น แล้วแต่ครับแบบง่ายแบบยาก มันก็แล้วแต่แบบ
อ๋อ เราต้องมีแต่งสีแต่งอะไรด้วยเหรอ
มีครับผม
แต่ง
อ๋อเก็บเก็บงานงานได้เนาะ
ใช่เก็บได้เก็บ
ใช่
เก็บงานได้
ต้องทาขอบทาอะไรมีแต่งสี
นะครับเก็บงานได้เพราะว่าไม่งั้นจะเห็นเส้นได้
เก็บกาว เก็บกาวเก็บได้
เห็นกาว
อ๋อเก็บกาวด้วยกาวเห็นเห็นกาวเหลืองๆอยู่ เป็น เป็น ช่างเย็บกระเป๋าหนังเนี่ยในบารกรรมน่าจะมีเป็น ครั้งแรกที่มีคน มีฝีมือมี อาชีพนี้มาอยู่ในบารกรรมนะครับแล้วก็ช่างปีเขาก็เป็นช่างที่พิการขา ขาเรียกเขาเรียกอะไรขาโปลิโอ
ครับ
ขาโปลิโอขาลีบมาตั้งแต่กำเนิดนะครับเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มาได้เป็นแฟนคุณแหม่มซึ่งก็มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนเหรอ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อแล้วก็เรียนอยู่ที่พิษณุโลก
จ้ะเรียนบวิทย์เนี่ย
เอาเรียนบอกวิธีเองครับอยู่ปออะไรแล้ว
ปห้า
ครับ ก็ฝากให้ช่างปีเชิญชวนลูกค้าได้เลยครับ
ครับผมถ้ามีงานก็ติดต่อได้ครับงานเป็นออเดอร์สั่งเย็บได้ครับ ขอบคุณครับ
คุณแหม่มครับ
ค่ะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวช่วยด้วยนะคะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะ
อ๋อก็อยากได้ลูกค้า
ค่ะอยากได้ลูกค้า
ก็ ฝากฝากให้ช่วยบอกต่อด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ครับเพื่อบอกต่อ
สั่งทำสั่งรายได้ค่ะใบสองใบทำได้เหมือนกันค่ะ
ช่วยบอกต่อ บอกเบอร์โทรอีกครั้งก็ได้
ศูนย์หกสี่หนึ่งสองสี่ เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ครับตามเบอร์โทรนี้นะครับติดต่อกันได้ครับก็มีงานนี่เดี๋ยวเราดูนะฮะหนัง
ค่ะ
กองหนังนี่เต็มเลยครับอันนี้ก็มีฮะเนี่ยเนี่ยนะอันนี้นี่เย็บไป
อันนี้เป็นกำลังตัดแบบออกมาค่ะกำลังจะประกอบ
อ๋อ อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นสาย เขาค่ะเป็นสายสะพาย
อ๋ออ๋อเป็นสายของกระเป๋า
ใช่ค่ะ
เป็นสายของกระเป๋าที่สำเร็จรูปแล้วก็มีเนี่ยครับท่านผู้ชม
ค่ะอันนี้จะเป็นเป้
อ่าเดี๋ยวให้คุณแหม่มจับโชว์หน่อยสิ ครับในงานเนี่ยเป็นเป็นโอ้โหสวยครับเนี่ย
เป็นเป้ค่ะ
เป็นเป้สวยทำไมมันนิ่มไงมันฟอกเหรอ
เปล่าเขาก็อย่างเงี้ยค่ะพอเป็นใบขึ้นมามันก็จะเนี่ยค่ะ
เป็นหนังฟอกครับ
เป็นหนังฟอกใช่ไหมอ๋อนิ่มเนี่ยนิ่มมือสวยนิ่มมือมากเลย
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกหนังอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นหนังวัวเหมือนกันค่ะหนัง
เป็นหนัง
อ๋อหนังงัว
วัวนอกค่ะแค่เป็นสีค่ะฟอกสี
หนังวัวอัดรางช้างครับ
โอ้ฟอก
จ้ะ
ฟอกนิ่มเลย
ค่ะ
แต่หนังจระเข้นี่ที่ผมซื้อกระเป๋านี่มันเหมือนจะแข็ง
จะเอาแข็งใช่ ใช่
แข็งครับ
อ๋อ
มันมีท้องมีกระดูก
แล้วก็ แล้วก็มีงานอย่างอื่นอีกมากมายครับท่านผู้ชมมีแบบนะครับแบบ อันนี้คือแบบ
ใช่ครับ
ที่ที่ตันไว้แต่ละชนิด
อ่าใช่ครับ
เพราะนั้นก็โทรมาพูดคุยให้กำลังใจก็ได้นะครับ ถ้าถ้าไม่ได้สั่งของสั่งอะไรก็โทรมาพูดคุยให้กำลังใจกับคุณแหม่มกับช่างปีนะครับ เอ่อช่วยกันสนับสนุน อันนี้ก็เป็นเครื่องจักรนะครับเครื่อง
เครื่องปอก
เครื่องปอกหนัง
อันนี้เครื่องปอกหนังเหรอ
ค่ะ
ปอกยังไงผมไม่เข้าใจ
จากหนาให้เป็นบางได้ครับ
อ๋อ มันจะสไลด์เหมือนเหมือนเราสไลด์
คือเอาหนังยัด ใช่ หมูอะไรเงี้ยแบบไปให้บางค่ะ
อ๋อสไลด์ให้บาง เป็นหนังเป็นเป็นเหมือนเครื่องสไลด์ครับท่านผู้ชม
หนังบาง
เนี่ย เครื่องสไลด์เครื่องแร่อะไรประมาณนั้นนะครับ
เป็นหนังบาง
ให้หนังมันบางแล้วก็มาเอ่อ นี่ครับท่านผู้ชม หนังก็จะบางอย่างนี้ นะฮะ ถ้าถ้าเราอยู่โรงงานไม่ได้ดีกว่า หรือว่าอยู่นอกได้ดีกว่า
ถ้ามันก็ คนละอย่างครับ
ขอจับชูหน่อยเนี่ยช่างปีทำเสร็จครับเมื่อกี้ นี่ฮะ ดูดูดู
เหลือกระเลือสายกับซับใน
อ่า อ๋อเหลือแต่สายอย่างเดียวลองดูดูภายในดิ
อะไรก็กว้างครับ แต่ยังไม่ใส่ซับใน
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ซับในค่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้ใส่
ไม่ต้องใส่ซับใน
ซับในแล้วก็ซิปซับนี่เราใช้ยี่ห้อดีหมดเลย
ค่ะของวาย
วาย เค เคหมดครับ
เคเคหมดค่ะ
อ๋อวาย เค เค
ครับผมใช้ซิป วาย เค เค ทุกทุกชิ้นครับ
แล้วก็รับประกันซ่อมหรือว่าอะไรดูไหม
ซ่อมครับรับประกัน
ซ่อมฟรี
หลังการขาย
ซ่อมฟรี
ค่ะ
การขาย
<laughs> มีมี
ใช้นานๆไปพังซ่อมฟรีซิปค่ะ
มีบริการซ่อมฟรีด้วยนะหลังการขาย ครับ ก็ ตอนนี้ก็มีออเดอร์พอมีหรือว่ายังไง
ก็มีครับ มีออเดอร์
ยังพออยู่ได้ นะครับ มาอยู่นี่ประมาณเก้าเดือน
ค่ะประมาณสี่ห้าเดือนเนี้ย
อ๋อสี่ห้าเดือนนะครับ มาอยู่บารกรรม ก็เป็น
แต่ก็แย่อยู่ครับช่วงนี้
แห่งแรกที่บารกรรมนะครับ มาอยู่บ้านตรงนี้ก็ดูแล้ว มันเงียบดีจริงๆ
ค่ะ
เงียบแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงรถอะไรเลยข้างนอก นะครับ กับช่างปีกับคุณแหม่ม ที่บารกรรมช่างเย็บกระเป๋าหนังครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตาม อย่าลืมกด กระดิ่ง กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องนาคบัวก็จะพาท่านไปรู้จักความเป็นบารกรรมของเรามี คนสู้ชีวิตตรงไหนมีวัฒนธรรมอะไรตรงไหน ทางช่องเราก็จะไปถ่ายทำมาไม่ว่าจะเป็นวัดเป็นโรงเรียนเป็นประเพณี ต่างๆ หรือว่าอาชีพคน อาหารการกินหรือว่าไปลุยป่าลุยดงลุยทุ่ง เราก็จะไปติดตามท่านก็จะได้ไม่พลาดในการดูคลิปใหม่ๆต่อไปก็กดกระดิ่งกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้ขอบคุณช่างปีมากครับ แล้วก็คุณแหม่มด้วย พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ